สวัสดีครับทุกคน <coughs> วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าใครที่มาทำงานเกาหลีหรือว่ากำลังจะบินมาเกาหลีนะครับ ผมอยากจะบอกว่า เรื่องห้องน้ำนะครับ ใครมาก็ต้องเจอกันทุกคนนะครับ ก็ต้องเจอและก็ต้องรู้จักกันทุกคนนะครับ ใครอยู่ที่เกาหลีนี่ก็ต้องรู้จักกันทุกคนนะครับ เนี่ยผมจะให้ดู นี่ครับห้องน้ำนี่ครับห้องน้ำลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใครทำที่ทำงานสวนนะครับ ใครจะมาทำงานสวนก็ต้องนี่แหละครับ บางเท่าแก่ก็จะมีชักโครก บางเท่าแก่ก็ไม่มีให้นะครับ ก็จะเจอแบบนี้ ต้องรับให้ได้นะครับ เปิดไปก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เปิดไปก็จะเป็นโล่งๆเลยนะครับ ผมจะไม่ส่องให้ดูนะครับ มัน ผมจะไม่ส่องให้ดูครับ มันน่าเกลียด ก็จะเห็นแบบโล่งๆนะครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใครมาก็ดูไว้นะครับ เหม็นนะครับ ข้างใน นอกจากปวดท้องจริงๆแล้วถึงจะเข้าไปนะครับ โอเคครับ ใครที่จะมาเกาหลีก็เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะมาบอกว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ ใครที่จะมาทำงานเกาหลี นี่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ